เราจะไปดูรถกับแม่วันนี้ so พยายามไปกันดู อืมจะไปดูรถทำไมรถนี้สวยแล้ว อะไรก็ไม่รู้ อยู่ที่ไหนวะเนี่ยเออไม่ใช่มีลูกค้าอะไรเลย <laughs> หืมดูชื่นใจเหลือเกินนะเนี่ย เดินเหนื่อยแล้ว โหรถเยอะมันก็ออกจากไหน เราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีเอาดอเรส East Ben East Ben East Ben เนี่ยตัวอยู่ไหน East บี เอ็ม ดับเบิลยู โอ้ shit โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ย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  Audi e-tron จี ที อือจะสวยไปไหนวะเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้แล้วแหละ โหดูตูดไฟ อือหือสวย อือหือมีหลายรถเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความเดินนี่นะสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยสวยคาซิโอด้วย ผมไม่ใช่กินกาแฟอ่ะอืม ต้นไม้สวยนะ <laughs> นี่ในรถที่แม่ชอบสกาเอารถเนี่ยอื้อหือ สวยไหมอะรถสีแดง โอเค สีเงินเงินสวยสวย ล้อ สีแดง โอ้โหโคตรเท่มากเลย โอ้ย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  ชอบเหลือเกินนะดูตัวเล็ก <laughs> รถให้แม่ โอ้ยต้องช่วยแม่จ่ายตังค์ อืมล้อของผม <laughs> อุ้ยแดดร้อนมาจากไหน โอ้ยไปไหนก็ไม่ได้แดดร้อนตามเรา <laughs> ไปโลตัส
ไม่ไป
ทำไม โลตัส
ไปเซเว่นอีเลฟเว่นแอนด์บิ๊กซี
ไอ้ โอเค ระวัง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 